วันครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
ช่วงนี้สมพงษ์มาวันนะครับออกเดินสายไม่ได้เข้าโรงเรียนมาสามวันแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายนะครับช่วงที่ออกเดินสายก็คือไปงานประเมินคุณภาพภายในนะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบสองนะครับก็มีทีมงานสุคนอ้วนแก้ววชิระปัทดีและก็ชูศิลป์ตั้งสกุลและทิพวรรณเสนจันทิชัยนะครับก็ในช่วงสองวันนะครับก็ไปที่โรงเรียนวัดบึงเหล็กของท่านผู้ในการอาจชมพูโคตรซึ่งโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่มีการจัดบรรยากาศที่สวยงามและก็ดำเนินการตามนโยบายอย่างชัดเจนนะครับโรงเรียนกุดฉิมวิทยาคมที่ลุงพร้อมเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่นะครับก็มีการบริหารจัดการที่สุดยอดนะครับโดยการนำของท่านผู้ในการชัยนาทสิรินุมาศนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีโอกาสไปที่โรงเรียนศรีโคตรบูรณ์นะครับศรีโคตรบูรณ์ของท่านผู้ในการวีระดีแนบเนียนนะครับซึ่งถือว่าโรงเรียนศรีโคตรบูรณ์นั้นก็มีเอกลักษณ์ที่ สำคัญสำคัญหลายสิ่งหลายอย่างนะที่สำคัญคือรอยยิ้มของคุณครูนะครับนั่นก็คือการบริหารจัดการที่ทางผู้บริหารและก็บุคลากรในโรงเรียนนะครับที่เอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีสำหรับศรีโคตรบูรณ์นี้นะเป็นโรงเรียนที่น่าจับตาในการที่จะยกระดับคุณภาพที่เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้านอีกแห่งหนึ่งที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับนาทรพัฒนาเป็นไงของท่านปรีชาเจตินัย ก็ได้ไปเมื่อวันก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นความพร้อมที่ทางผู้บริหารและคุณครูนะครับมีความพร้อมนะเปิดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สมัยท่านอาจารย์ประสาทแสงสว่างนะครับสมพงษ์มาวันก็ไปร่วมขุดต่อนะสร้างสร้างนาทรพัฒนานะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนุ่มฟอหล่อเฟียวแล้วนะครับผลงานสุดยอดเลยนะครับวันนี้เช้านี้นะครับคณะทีมงานก็จะไปประเมินที่โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์นะครับของท่านผู้ในการพนมศักดิ์ชัยธงยศนะครับบ่ายก็มาที่โรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับแล้วก็จะสรุปงานส่งกันเรียบร้อยนะครับและก็ทางอุเทนพัฒนาวันนี้นะครับก็จะรับการประเมินจากทีมงาน ประเมินคณะกรรมการจากจังหวัดมุกดาหารนะครับสมจิตราชิวงศ์เลียงผางพันธ์และก็สุทธิพงษ์ใจตรงจิรัตติศักดิ์สุวรรณศรีและก็ธนิตทองอาจนะครับก็จะมาประเมินเช้าที่โรงเรียนอุเทนพัฒนาบ่ายที่โรงเรียนเชียงยืนวิทยานะครับเมื่อวานนี้สมพงษ์มวันนะครับแวะไปที่อำเภอศรีสงครามที่โรงหอประชุมมัจฉาวารีโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์นะครับเพื่อ <coughs> ขออภัยครับเพื่อรับฟังนโยบายแนวทางการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับโดยในโครงการผู้ว่าพบผู้บริหารสถานศึกษานะครับก็ไปก็ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรทันทีนะครับก็ได้ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ท่านรองคุมพลบรรเทาทุกข์นะครับทำหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดนครพนมก็ให้นโยบายที่ชัดเจนนะครับเรื่องของ แนวทางการดำเนินการก็คือตามห้ามาตรการแล้วก็กลยุทธ์สี่ต้องสองไม่นะครับจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับหลายคนเมื่อวานบอกว่ากลยุทธ์สี่ต้องนี่จะต้องมีเพิ่มอีกต้องที่ห้านะลุงพร้อมก็บอกคือสุดท้ายคือต้อง ต้องตายแล้วก็ต้องติดคุกนะครับเมื่อวานนี้มีของจริงให้ดูด้วยนะครับท่านผู้บริหารที่รับฟังนโยบายเมื่อวานนี้ก็คงจะสู่การปฏิบัติที่ชัดเจนเลยนะครับอ้าวกลับมาฟังส่วนกลางบ้างตอนนี้นะครับท่านชินภัทรภูมิรัตน์ก็มีหนังสือส่งมาถึงสพมและก็สพปทั่วประเทศนะครับบอกว่าจะมีการคัดเลือกผู้เข้ารับการพัฒนานักบริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการหรือนบสสทรุ่นที่สามนะครับซึ่งในส่วนของสพทนี้นะครับก็จะได้รับโควต้าทั้งหมดสามสิบคนและก็สำรองอีกห้าคนนะครับเพื่อเข้ารับการอบรมตามโครงการดังกล่าวนะครับโดยสพทก็กำหนดบุคคลที่จะเข้ามีอยู่สามกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษาสิบหกคนและก็สำรองไว้สองคนนะครับกลุ่มผู้อำนวยการสถานศึกษาจะมีโควต้าอยู่สิบสองคนและก็สำรองสองคนกลุ่มผู้อำนวยการสำนักหรือเทียบเท่าสำนักนะครับจำนวนสองคนและก็สำรองอีกหนึ่งคนนะครับโดยขอให้เขตพื้นที่นะครับแจ้งข้าราชการในสังกัดที่มีคุณสมบัติตามที่ หลักสูตรกำหนดนะครับส่งไปให้สพทนะครับแล้วก็พร้อมกับ ส่งกับส่งกรอบแนวคิดการจัดทำรายงานการศึกษาส่วนบุคคลหรือ ไอ เอส นะครับส่งไปให้สพทภายในวันที่สิบสองมิถุนายนและก็จะพิจารณาคัดเลือกนะครับภายในวันที่สิบแปดมิถุนายนคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้างสำหรับผู้อำนวยการเขตทั้งประถมและมัธยมนะครับก็ไม่เคยผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรนี้มาก่อนและก็จะต้อง ปฏิบัติหน้าที่มาไม่น้อยกว่าสองปีนะครับส่วนผู้บริหารสถานศึกษาก็คือจะต้องไม่ผ่านการอบรมในการอบรมผู้บริหารระดับสูงมาก่อนนะครับหรือจะต้องปฏิบัติหน้าที่ไม่น้อยกว่าสองปีและที่สำคัญคือจะต้องเป็นผู้บริหารสถานศึกษาระดับเชี่ยวชาญหรือสี่เก้าอ้าวเห็นเห็นแล้วนะครับท่านสิริชัยใจยราชท่านทองจันทร์ศรีคำแท้แล้วก็ท่านไพรัตน์มนวิเศษนะครับสี่เก้าก็มีสิบสองตำแหน่งนะที่จะเข้ารับการอบรมนี่มีครบหรือเปล่านะนครพนมมุกดาหารถ้าเหลือๆมาก็อาจจะสำรองแถวๆกำลังนั่งพูดอยู่นี้ก็ได้เนาะ <laughs> เอาต่อไปเรื่องของการติดตามและประเมินผลการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับซึ่งทางสพทก็ได้ส่งคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษามาประเมินครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับสำหรับสพม ยี่สิบสอง เราก็วันนี้ครับวันที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งคณะกรรมการกำกับติดตามประเมินจากสพทที่มานะครับก็คือท่านธนากรงามชมพูนะครับซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญเป็นประธานคณะกรรมการนะครับนางสาวเอกวันตั้งสุยยังและก็นางกัสมาจันศรีนะครับจากสำนักงานติดตามสำนักติดตามประเมินผลและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็จะมาประเมินที่สพมวันนี้นะครับก็ขอท่านรองปริญญาธรเสนารักษาการในตำแหน่งก็ได้ขอเชิญผู้บริหารนะครับให้การต้อนรับคณะกรรมการและให้ข้อมูลคณะกรรมการนะครับที่ห้องประชุมเปื่อยงามวันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับท่านสุคนอ้วนแก้วนะครับซึ่งเป็นประธาน พิจารณาเงินกู้ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษานครพนมแจ้งข่าวมาว่าท่านผู้ในการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์ได้มีมติของที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์ชุดที่ ยี่สิบสี่ ปี ห้าหก นะครับบอกว่า สหกรณ์จะมีมติลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภทให้แก่สมาชิกนะครับจากเดิม แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อปีก็ลดเหลือ แปด บาทต่อปีนะครับทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไปนะครับฝากข่าวจากท่านผู้อำนวยการชูศิลป์ตั้งสกุลนะครับท่านใดที่ต้องการอยากจะได้ที่ดินนะครับประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่กว่าๆนะครับที่ตำบลหนองฮีอำเภอปราปากจังหวัดนครพนมราคามิตรภาพติดต่อได้ที่ท่านผู้บริการชูศิลป์ตั้งสกุลผู้บริการโรงเรียนหนองแวงวิทยานุกูลครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับถ้ายังไงใครที่ต้องการจะ ประกวดวงดนตรีสตริงกับทางอบจโดยดรสมชอบนิติพจน์นี่เขารับสมัครอยู่นะฮะ รายละเอียดสอบถามที่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก สอง เก้า สาม ครับที่อบจนะครับ เป็นการประกวดดนตรีสตริงต้านยาเสพติด To Be Number One ประจำปีห้าหกครับ มาในช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
วันนี้เข้าเวลา เก้านาฬิกาห้านาทีครับทางท่านสมชายวิทย์ดำรงรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมของเราเนี่ยนะฮะจะไปเปิดการประชุมโครงการศึกษาศักยภาพมหาวิทยาลัยนครพนมในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดนครพนมร่วมกับ คณะต่างๆครับที่ห้องกันกราวอาคารสารสนเทศเพื่อการบริหารมหาวิทยาลัยนครพนม คราวนี้ก็คงจะมีทางท่าน รองศาสตราจารย์ดรสุวิทย์เลาหศิรงค์เข้าร่วมด้วยนะเพราะว่าท่านเพิ่งเดินทางกลับมาจากไต้หวัน ถ้ายังไงยังไงก็เดี๋ยวผลการประชุมสัมมนาเป็นอย่างไรก็คงจะมีข่าวมานำเสนอในโอกาสเพื่อเป็นการพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนมของเรานะฮะ สำหรับคณะนิติศาสตร์เนี่ย ก็เปิดปีแรกเลยนะครับใครที่ไปแจ้งความจำนงไว้แล้วเนี่ยให้ไปลงทะเบียนได้ถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะฮะที่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมครับ ถ้ายังไงยังไง ถ้าหาก